ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้บังบีไร้สาระชาแนลพาเพื่อนๆมาป้าบุญ คาเฟ่นะครับนะสาขา2นะครับที่ระยองนะ วันนี้เป็นเย็นวันอาทิตย์นะครับมาหาข้าวทานกันนะครับนะที่ป้าบุญคาเฟ่นะ บังบีเคยมารอบแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะถ่ายเก็บภาพบรรยากาศเต็มๆไปฝากเพื่อนๆกันนะครับ โซนนี้น่าเป็นโซนสระน้ำนะครับเพื่อนๆนะ แต่ยังไม่เสร็จดีนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไป เช็คอินเอาโต๊ะก่อนนะครับ ลูกค้าเขาเยอะนะครับเพื่อนๆนะวันนี้วันอาทิตย์ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปรับบัตรคิวกันก่อน ป้าบุญคาเฟ่นะครับสาขา2จังหวัดระยองนะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ชิวๆกันไปนะครับ วันพักผ่อนก็คือวันพักผ่อนนะทำงานกันหนักๆกันมา ตอนนี้เราก็รอรับบัตรคิวกันนะครับนะ ด้านนี้ก็จะเป็นจุดรับบัตรคิวนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นที่รับรองสำหรับให้เด็กๆเล่นนะครับระหว่างรอโต๊ะนะเพื่อนๆนะ จะเป็นสวนสนุกให้เด็กๆนะครับ ป้าบุญคาเฟ่สาขา2นะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเรารอ เข้าไปด้านในก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวบังบีจะเก็บภาพบรรยากาศไปฝากเพื่อนๆกันนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นซุ้มปลาคาร์ฟนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวเรารอกันสักพักหนึ่งนะครับพอดีบังบีจองคิวไปแล้วนะวันนี้จะนั่งที่ซุ้มปลาคาร์ฟนะเพื่อนๆนะ ด้านล่างนะครับซุ้มปลาคาร์ฟนะ เดี๋ยวบังบีจะพาเพื่อนๆลงไปชมกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอเก็บภาพบรรยากาศด้านบนไปฝากเพื่อนๆก่อนนะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับ ใหญ่มากนะเพื่อนๆนะ เราก็ มา เดิน ชมบรรยากาศกันก่อนนะระหว่างรอคิวโต๊ะนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าคิวเขาเยอะมากเลยนะเพื่อนๆนะวันนี้นะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ อันนี้ก็จะมีนก เลิฟเบิร์ดด้วยนะเพื่อนๆนะ โซนด้านบนก็จะมีซุ้มปลาคาร์ฟเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะ ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวบังบีจะพาเพื่อนๆชมกันอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ เรายังไม่ได้โต๊ะนะก็เลยยังไม่อยากลงไปด้านล่างนะครับ เดี๋ยวได้โต๊ะแล้วเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆชมกันนะครับว่าเราจะได้โซนไหนอะไรประมาณไหนนะครับ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้เราได้ซุ้มแล้วนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเราจะได้ตรงไหนนะเพื่อนๆ เราได้83นะเพื่อนๆนะ ตรงไหนเอ่ย ได้แล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่นะครับเราได้ซุ้มนี้กันนะ บรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ ซุ้มปลาคาร์ฟเรานะ ไปอย่างบีขออนุญาต โซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะ บังบีเข้าห้องน้ำก่อน พามันขึ้นมาชมห้องน้ำติดแอร์นะ หรูหรานะครับเพื่อนๆนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ บังบีพาเพื่อนๆมาชมสะพานทางเดินข้ามเกาะกันก่อนนะ ก็จะเป็นข้ามเกาะ ซุ้มอาหารของเรานะครับ ก็จะมีปลาคาร์ฟ เพื่อนๆนะ เยอะแยะมากมายนะครับนะซุ้มเราฝั่งทางนู้นนะครับ ตอนนี้บังบีพา เพื่อนๆมาเดิน ชม ปลาคาร์ฟกันก่อนนะ บรรยากาศก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะครับเพื่อนๆนะที่ป้าบุญคาเฟ่สาขา2จังหวัดระยองนะ บังบีมารอบนี้เป็นรอบที่2นะครับ ก็วันนี้ก็จะเก็บภาพบรรยากาศเต็มๆนะ ไปฝากเพื่อนๆกันนะครับ ซุ้มเยอะนะครับเพื่อนๆนะก็จะประมาณนี้เลย บังบีไปสาขาแรกมานะ พอมาเปิดสาขา2ที่จังหวัดระยองก็ใกล้เข้ามาหน่อยนะครับ สุดหรูนะครับห้อง VIP ห้องคาราโอเกะมีหมดนะครับเพื่อนๆนะ ซุ้มน่านั่งนะครับ บรรยากาศโดยรวม ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวบีขออนุญาตไปสั่ง กับข้าวทานก่อนนะครับ ชิวๆครับเพื่อนๆนะ เย็นวันอาทิตย์นะ พรุ่งนี้กลับมาจากหอนะเพื่อนๆนะเรามาทานข้าวเย็นกันนะครับ ตอนที่ปากเลย มาแล้วนะครับหนึ่งอย่างเพื่อนๆนะตำไหลบัวกุ้งสดนะครับ ทีเด็ดเลย มาเพิ่มเติมแล้วนะครับปลาหมึกผัดไข่เค็ม ต้มแซ่บเนื้อ เดี๋ยวรอชมนะว่ามีอะไรมาเพิ่มนะครับ มาเพิ่มแล้วนะครับกระพงลุยสวนนะเพื่อนๆนะตัวใหญ่ๆกันเลยนะครับ นี่นะครับสเต็ก เซอร์ลอย จานใหญ่ๆนะทีเด็ด ต้มยำโป๊แตก น้ำใสนะ ไปจัดไปเพื่อนชุดใหญ่เต็มคาราเบล ลุยครับ ครับเพื่อนๆบังบีก็ต้องเดินทางกลับก่อนนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาดึกพอสมควรแล้ว คราวนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ยามค่ำคืนนะครับ ก็บังบีฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องไร้สาระchannel ของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ